นักบินอวกาศที่มีประสบการณ์ในการเดินทางในอวกาศ และเคยเหยียบดวงจันทร์มาแล้วในโครงการอพอลโล พวกเขาย่อมรู้ลึกรู้มากกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขามีประสบการณ์ตรง แม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว พวกเขาจะถูกต้นสังกัดห้ามเปิดเผยภารกิจ และไม่สามารถพูดทุกอย่างที่พวกเขารู้ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเกษียณอายุการทำงาน และยังได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายสิทธิการรับรู้พลเมือง พวกเขาจำนวนหนึ่งจึงได้ออกมาเปิดเผยสิ่งที่พวกเขารับรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาให้กับสาธารณชน นักบินอวกาศในโครงการอพอลโลของนาซาคนหนึ่งอ้างว่ามนุษย์โลกก็คือเอเลี่ยนโบราณที่มายังโลกโดยจานบิน อาร์วาเดนเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจอพอลโล 15 และใช้เวลาบนดวงจันทร์ 39 นาทีในปี 1971 เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง และจริงๆแล้วพวกเขาเป็นมนุษย์โบราณ เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบัน หนึ่งในไม่กี่คนที่เหยียบดวงจันทร์มาแล้วอ้างว่า มนุษย์โลกก็คือมนุษย์ต่างดาวโบราณ อาร์วาเดนได้กล่าวในรายการสัมภาษณ์ทางทีวี ในรายการ Good Morning Britain ของ ITV ไม่นานก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปี 2020 หรือเมื่อ 2 ปีก่อน และคำพูดของเขาได้ถูกนำมาเผยแพร่อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ เขากล่าวว่าเรามายังโลกด้วยเรือลำน้อยจากที่อื่น วอร์เดนเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจอพอลโล 15 ของนาซา โดยเขาได้ร่วมกับเดวิด สกอต และเจมส์ ไอวิน ในภารกิจในปี 1971 ภารกิจที่ 4 ของสหรัฐอเมริกาในการลงจอดบนดวงจันทร์ เขาได้ใช้เวลา 12 วันในอวกาศ และใช้เวลา 39 นาที 7 วินาที บนพื้นผิวของดวงจันทร์ แต่เมื่อพูดถึงมนุษย์ต่างดาว ดวงจันทร์ และไม่ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นหรือไม่ เขาบอกกับพิธีกรเบน เชฟเฟิร์ดว่า มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง มนุษย์เราจริงๆแล้วก็คือมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลกในสมัยโบราณ อดีตนักบินอวกาศในโครงการอพอลโลกล่าวอ้าง เขากล่าวว่า จริงๆแล้วเราก็คือมนุษย์ต่างดาว แต่เราคิดว่าพวกเขาเป็นคนอื่น เราเป็นคนที่มาจากที่อื่น เพราะคนอื่นต้องการเอาชีวิตรอด และพวกเขาได้ขึ้นยานอวกาศเล็กๆ เพื่อมาที่นี่และลงจอด พวกเขาเริ่มต้นอารยธรรมที่นี่ ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ให้ไปหาหนังสือเกี่ยวกับซูเมเรียนโบราณ และดูว่าพวกเขาเขียนอะไรไว้ พวกเขาได้เขียนล่วงหน้าบอกไว้แล้วกับอดีตของมนุษย์ คำกล่าวอ้างของเขาเมื่อ2 ปีก่อนได้ถูกเก็บสำรองไว้ในข้อมูลที่แอนนาไวตี้ผู้เชี่ยวชาญด้าน UFO บอกกับ Daily Star เมื่อต้นปีนี้ มนุษย์เป็นเพียงมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กๆเท่านั้น เราเดินทางมายังโลกนี้เมื่อหลายหมื่นปีหรือหลายแสนปีก่อน ก่อนการเปิดตัวสารคดี UFO Roswell 75 The Final Evidence แอนนาอ้างว่า มนุษย์ที่อยู่บนโลกก็คือมนุษย์ต่างดาว พวกเขามาที่นี่และอยู่ที่นี่ตลอด แต่เรามองหาผิดที่ เรามองหาบนดาวเคราะห์ดวงอื่น เธอพูดว่าจริงๆแล้ว ฉันคิดว่าพวกมนุษย์ต่างดาวเคยมาที่นี่เสมอ มีแนวโน้มว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาจากที่ไหนสักแห่ง ใต้ทะเลหรือถ้ำ ใต้ดินหรืออะไรทำนองนั้น มากกว่าที่จะมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น มันสมเหตุสมผลแล้ว เพราะมีหลักฐานมากมายบนโลกใบนี้ว่ามีหายนะครั้งใหญ่ๆ ในทุกๆ 2-3 พันปี หากมนุษย์ที่อยู่บนพื้นผิวถูกรีเซ็ตหรือถูกทำลายล้าง เข้าสู่ยุคหินทุกๆหลายพันปี แต่ผู้คนเหล่านั้นหรือมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่ซึ่งพวกเขาได้รับการปกป้องมากกว่า เพราะอยู่ใต้น้ำ ใต้ดิน หรือในถ้ำลึก บางทีการพัฒนาเทคโนโลยีและสติปัญญาของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่เคยถูกทำลาย มันจึงอยู่ในวิถีที่สูงในขณะที่เราล่มสลายและถูกรีเซ็ตอยู่ตลอดทุกๆหลายพันปี นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงมีเทคโนโลยีสูงกว่ามนุษย์โลก ในขณะที่มีปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด พบวงแหวนสีดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า ทำให้ผู้คนคิดว่ามันอาจเป็น UFO ที่มาจากดาวดวงอื่นมาเยือนโลกของเรา ผู้หญิงคนหนึ่งในสิงคโปร์ใช้ Facebook เผยแพร่สิ่งที่เธอเห็น เป็นวงแหวนสีดำประหลาดที่อธิบายไม่ได้ซึ่งปรากฏบนท้องฟ้า ในขณะที่บางคนเชื่อว่ามันคือการมาเยือนของ UFO ที่มาจากนอกโลก ผู้ใช้คนหนึ่งได้โพสต์สิ่งที่เธอเห็นบนท้องฟ้า คือวงแหวนสีดำที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งเธอได้พบเห็นบนท้องฟ้า เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา วงแหวนสีดำขนาดใหญ่ถูกพบเห็นในเซนโตซาประเทศสิงคโปร์ ในตอนค่ำของวันหนึ่ง จากแสงที่ส่องสว่างในเมืองและแสงที่แปลกตา และโพสต์ถามผู้ใช้รายอื่นว่าพวกเขาคิดว่าสิ่งนี้คืออะไร ฉันเห็นวงแหวนสีดำนี้ลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือเกาะเซนโตซา พวกคุณคิดว่ามันคืออะไร มันคือนกอพยพหรือไม่ ผู้แสดงความเห็นลงใน Facebook มีจำนวนมากมาย เกี่ยวกับวงแหวนประหลาดนี้ โดยบางคนเสนอว่ามันเป็นการพบเห็น UFO ที่มาจากต่างดาวหรือไม่ มีรายงานว่าพบสิ่งเดียวกันนี้ในตำแหน่งเดียวกันเมื่อ 5 ปีก่อน วงแหวนสีดำที่แปลกประหลาดนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในจุดเดิม ในบรรดาทฤษฎีต่างๆ UFO จากต่างดาว เป็นคำอธิบายที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ผู้คนจำนวนมากต่างคิดว่ามันคือ UFO ที่มาจากต่างดาว นักสังเกตการณ์ที่กระตือรือร้นต่างเสนอแนะเป็นจำนวนมากว่าสิ่งที่เห็นในวิดีโอคือสิ่งที่มาจากนอกโลก บางคนเสนอความเห็นว่า ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากนอกโลก เรายังไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบใด ดังนั้นวงแหวนสีดำบนท้องฟ้าก็อาจเป็นไปได้ว่า เป็นวัตถุที่มาเยือนของมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากเป็นการพบเห็นครั้งที่สองสำหรับปรากฏการณ์นี้ ผู้คนต่างสงสัยว่าสถานที่ดังกล่าว มีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ อย่างไรก็ตามหลายคนคิดว่า ทฤษฎีนี้แปลกเกินไป มันน่าจะเป็นนกมากกว่า เมื่อพิจารณาดูอาจบอกได้ว่าแท้จริงแล้ว มันคือการก่อตัวของกลุ่มนกที่อพยพ จากที่ไหนสักแห่ง และหลายคนก็โต้แย้งว่านกอพยพที่ก่อตัวหายากมากที่มันจะรวมฝูงกันเป็นกลุ่ม ในรูปแบบของวงแหวน นกอพยพที่รวมฝูงกันมักจะรวมเป็นกลุ่มมากกว่าที่จะรวมตัว เป็นสัญลักษณ์แบบวงแหวนที่เห็น ดังนั้นปรากฏการณ์ดังกล่าวจึงไม่สามารถอธิบายได้ หรือการทดสอบพลุดอกไม้ไฟ ลักษณะแบบนี้ เป็นพื้นที่ท้องถิ่นจัดการแสดงดอกไม้ไฟที่จัดขึ้นเป็นครั้งคราว และการทดสอบอาจทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวขึ้น การเผาไหม้ของควันเพียงเล็กน้อย อาจเกิดจากการทดสอบดอกไม้ไฟในรูปแบบต่างๆ แต่ผู้ที่เชื่อเรื่อง UFO ยังไม่เชื่อในสมมติฐานดังกล่าว มันยังไม่ชัดเจนว่าคำอธิบายที่แท้จริงสิ่งนั้นคืออะไร ผู้คนยังคงตั้งทฤษฎี แต่คำอธิบายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดยังคงเป็น UFO สิ่งที่มาเยือนจากดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือเป็นเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ